แน่นอนว่าสถานการณ์ของ FC บาร์เซโลนาตอนนี้เนี่ยกลับมามีลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัวมากที่สุดในรอบหลายเดือนเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยบาร์ซ่าเก็บ 3 แต้มได้และเรอัลมาดริดสะดุดเสมอนะฮะแล้วก็แอตมาดริดจ่าฝูงดันไปแพ้ซะได้นะครับทำให้บาร์ซ่าเนี่ยมีแต้มเท่ากับมาดริดและตามจ่าฝูงอย่างแอตเลติโกมาดริดเพียงแค่ 2 คะแนนนะครับและแน่นอนวันนี้ผมจะมาเกาะบาร์ซ่าดังนะครับโดยการรีวิวทีมโคตรมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านของนักสื่อข่าวชื่อดังจากสยามสปอร์ตนั่นก็คือคุณขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนานะครับผมโอ้โหทีมแบบว่าแพงจัดๆนะครับโอ้โหมีบวกเก้าเด้อโอ้ค่าทีม1ล้านล้านนะฮะท่านผู้ชมสรรพากรเข้าด่วนครับตรวจสอบด้วยนะครับผม วันนี้ผมมีแว่นกรองแสงที่ผมใช้อยู่มาแนะนำนะครับผมนั่นก็คือแว่นออฟตัสนะครับผมใส่แล้วสบายตาทำให้ผมเล่นเกมได้นานขึ้น สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับใช้โค้ด FIFA WaTaFak เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับผม ใครที่ต้องการซื้อขาย ID FIFA Online 4 IDM ล้วนนักเตะหายากรับดึงนักเตะขายไม่ออก ติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งขายถูกรับซื้อโอนไวปลอดภัย 100% ลิงก์เพจด้านล่างเลยครับ รับส่ง gift pack ในเกมถูกกว่าเติมเองก็มีเนอะเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาใช่ครับทีมนี้นะฮะก็เรียกได้ว่ามีตัวที่ peak ๆเนี่ยเยอะมากนะอันนี้ตัวแรกเลยนะครับผมนั่นก็คือจอร์ดี้อัลบ้า LH ตัวนี้น่าจะตีเองนะตัวนี้เนี่ยเขาเคลมว่าเป็นตัวเดียวในเซิร์ฟนะครับผมเพราะว่าการ์ดบวก8 LH ที่ไม่มีนะอยากได้ที่ต้องตีเองนะครับโอ้ราคาแบบว่าไม่แพงนะ50,000 กว่าล้านนะครับแต่กว่าจะได้มานี่ผมว่าน่าจะเจ็บหนักนะโอ้โหวิ่ง130เลยกูถามจริงเพิ่งเคยเห็นเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมนักเตะวิ่ง130ปกติ120นี่ก็มอไซค์แล้วนะเฮ้ย130นี่คือโอ้โหดูเซียนโบนี่แบบวิ่งตามไม่ทันนะท่านผู้ชม แบบ130เลยโอ้อยากเอาไปเล่นกองหน้ามากเลยอะแบบว่ากระชากอะอยากเห็นความกระชากอะว่าจะฉีกขาดขนาดไหนอะรวยวะไม่เปิดมาก็รวยป่ะเฮ้ยแล้วโอ้โหลองเล่ทีบวก9เลยเฮ้ยทีมผมยังไม่มีบวก9สักตัวนะนี่บวก9แล้วเหรอโอ้โหของจริงว่ะลองเล่บวก9ครับยืนคู่กับเอริกาเซียเท่าไหร่วะเดี๋ยวดูราคาแบบลองเล่บวก9ราคา 22,000 โอ้โหกูนี่ลั่นเลยบวก9 22,000เองเหรอโอ้อยากได้เลยอะซื้อต่อได้ไหมลูกพี่เห็นพี่เขาบอกว่าจะตีบวก10ด้วยนะลองเล่ตัวนี้นะครับไปตามดูได้นะถ้าเกิดเขายังไม่ตีสักทีเนี่ยก็ไปบอกเขาในช่องทางของเขาเลยนะครับบอกว่าพี่ไหนบอกพี่จะตีลองเล่บวก10อะตีให้ดูหน่อยที่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็ตีให้ดูเองฮะสักวันหนึ่งนะเฮ้ยเดี๋ยวเขาบอกจะตีเขาน่าจะตีเร็วๆนี้แหละนะครับผมแล้วก็อิลิกาเซียบวก8นะฮะ20 NG โอ้ราคาไม่โคตรตกตอนแรก50,000เฮ้ยกายภาพ120เลยโอ้โหแข็งเกินโอ้ดูดัน126โอ้กระโดดโคตรสูงอันนี้มันนักบอลหรือนักกระโดดสูงโอ้โหของจริงว่ะ <laughs> ของจริงแม่งทุกตัว เฮ้ยมีวัยรุ่นอเมริกาด้วยเหรอซาจิโอเดสแบ็คขวาชาวอเมริกาเพิ่งรู้เนี่ยว่าอยู่อเมริกาเฮ้ยวัยรุ่นอเมริกาก็มาว่ะเรื่องเกินโอ้โหแดงโคตรเยอะปี 20 UCL นะฮะไม่รู้ตัวนี้ซื้อมาหรือตีเองนะพี่เขาน่าจะตีเองนะดูจากทรงแล้วจอร์ดี้อัลบ้าก็ตัวเดียวในเซิร์ฟอ่ะแล้วอันซูฟาติเนี่ยตัวแรกในเซิร์ฟนะครับผมตอนนี้มันมีการ์ด 20 NG ใช่ไหมแบบว่าเปิดกันได้นะไอตัวเนี้ยมีก่อนการ์ด 20 NG บวก8มานะครับตีเองนะฮะตัวแรกในเซิร์ฟนะคือถ้ายังไม่มีการ์ด 20 NG เนี่ยจะเป็นตัวเดียวในเซิร์ฟอยู่นะรูปเมื่อไหร่จะอัปเดตมาเนี่ยอันซูฟาติเนี่ยใส่ skill เพิ่มการยิงระยะกลางด้วยเหรอ โอ้โหควบคุมแบบโคตรเยอะโอ้ดีทุกอย่างที่ไม่มีรูปนะฮะเฮ้ยเท่าไหร่วะเดี๋ยวดูราคาแป๊บราคาน่าจะไม่แพงแล้วเพราะมันมีการ์ดไงราคาอะไรโอ้โหไปตกจาก 200,000 เหลือ 50,000 จาก 200,000 นะครับวันที่ตีติดวันแรกเนี่ย 200,000 นะโอ้โหราคาลงมาเรื่อยๆเลยนะฮะตอนตีนี่ใช้วัตถุดิบหลายหมื่นล้านนะผมบอกเลยหลายหมื่นล้านนี่ก็เติมเป็นหมื่นเป็นหมื่นเหมือนกันนะอย่าลืมนะครับผมสรรพากร <laughs> ตรวจสอบด้วยนะครับผม <laughs> เอาไอดีเขามารีวิวไม่พอเรียกตีนให้เขาด้วยนะครับโอ้โทษทีพี่โทษทีพี่เขาจ่ายอยู่แล้วแหละจ่ายครบนะฮะโอ้คิดมันเท่าไหร่โอ้ 60,000 เหลือจาก 88,000 ลงมาเหลือ 60,000 OTW มันมีการ์ดไงโอ้โหแม่งบ่อยปะอู้ดูโอ้เมสซี่โอ้เมสซี่แบบแดงเกินเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้ทำไมมันไม่แพงสักตัวเลยวะมีตังก็ซื้อไม่ได้เพราะมันมีขายบางทีก็ต้องตีเองอ่ะแล้วก็อินเนสต้านะครับผมตำนานที่เรียกว่าตอนนี้ไปอยู่ญี่ปุ่นนะฮะฝากพี่เขาซื้อแผ่นแท้สัก 2-3 แผ่นได้ไหม <laughs> ไม่น่าจะได้นะโอ้โหแสนล้านนะครับผม Iniesta NHD บวก8ตัวนี้เอาจริงตัวนี้เล่นดีอยู่นะถึง stat จะไม่เยอะแต่ว่า AI ก็นั่งใช้ได้อยู่นะครับแล้วก็เปรดี้โอ้โหแม่ง ไหวปะเท่าไหร่วะหมื่นล้านนึงเหรอ <laughs> ราคาโคตรตกตั้งแต่มีการนี่ตกทุกตัวเลยปะเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูตอนเล่นจริงโอ้เดเบเล่บวก9เลยเหรอมันเดเบเล่บวก9ว่ะโอ้มีบวก9ถึง2ตัวในทีมเดียวเหรอแล้วใส่กระต่ายด้วยหลบเลี่ยงกันเข้าปะทะว่ะโอ้พลังไม่แดงต้องเอาใส่ทีมนะมันจะได้โบนัสนะครับอันนี้ยังไม่ได้โบนัสนะอุ้ยบวก9ว่ะ2ตัวเลยวะเท่าไหร่วะลืมดูราคา 30,000 นะครับอุ้ยนิ่งๆเลยนะนิ่งๆนี่ตัวเดียวในเซิร์ฟปะเนี่ยราคานิ่งๆแบบนี้มันชอบเป็นตัวเดียวในเซิร์ฟนะท่านผู้ชมโอ้โหเดปาย LH บวก8อีกแล้วเหรออันนี้คือซื้อรอเลยพี่คือพี่แบบล่วงรู้อนาคตเหรอหรือว่าเขาเซ็นสัญญาล่วงหน้ากันแล้วผมไม่รู้เหมือนกันนะโอ้นี่แบบร่อยปะเมื่อกี้เดยองในเกมนี้โอเคนะดีทุกอย่างยกเว้นลูกยิงที่ไม่โกงเท่าไหร่ครับคนเลยไม่ค่อยใช้ลิกิปิงเหรอลิกิปุสเขาชื่อลิกิปุสเนาะพี่ search Google แล้วแค่มีแต่ปุดอะนะฮะแล้วข้างล่างนี่ก็มีประมาณนี้นะโจดี้อัลบ้าอุมตีตี้โอ้โหฟาติมี2ตัวเลยนะอันนี้มีรูปนะครับปีนี้วิซามูเอลเอโต้บวก8ท่านผู้ชม FP10 เฮ้ยตอนนี้ตำนานบาซ่าเท่าไหร่วะโอ้ 90,000 ถ้ามีตัวไอคอนมาผมว่าน่าจะเก่งแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะหาช่องกันดีว่ะอยากให้มีไอคอนเข้ามาว่ะปีอื่นก็ได้นะเพราะรู้สึกว่าเอโต้เนี่ยมันจะมีแค่ปีนี้ใช่ไหมโอ้พี่เขาเนี่ยเก็บทุกเม็ดว่ะเฮ้ยดาบิดบิยาก็เก็บไว้ปี18นี่เปิดหาไม่ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวลองไปเล่นดูแล้วกันนะครับผมแผนที่เราจะมาเล่นในวันนี้เนี่ยก็แผนนี้เลยแล้วกันนะลองดูนะครับผมว่าแผนที่เขาใช้จริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะนี่ผมเปิดให้ดูเลยไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะแท็กติกทีมน่าจะอันนี้แหละมั้งเฮ้ยไม่ใช่นี่ manager นี่หว่าสวนกลับน่าจะได้สวนกลับนี่มั้งไปลุยกันเลยนะครับผมสำหรับทีมนี้นะฮะอันนี้เมเนอันนี้แผนเมื่อกี้โอ้ยฟาติโอ้โหหัวโตกเบื่อเกินฟาติหัวโตกว่ะแล้วก็อยากเล่นเนี่ยโอ้คาเมตาปืสคาเมตาปืสแทนฟาติสักเกมมาเล่นสัก2เกมก็ได้ไปเฮ้ยคาเมตาปืสว่ะก็มาดิ <laughs> เจอที่เอาบ้าไม่ฟิตนะไม่ฟิตก็อย่างนี้ก็ได้อยู่มั้งเอาอินเนสตาไปเล่นตัวรับไหมเป็นตัว playmaker จากแนวหลังไง เฮ้ยเปรดี้ ซามูเอล จ่ายบอลมาแล้วคริสมัน กระชากหนี โอ้ยจะกระชากไปข้างหน้าไอ้ทำไมมาข้างหลังวะ กวาดหนีไปหนึ่ง แล้วยังไงเฮ้ยได้อยู่อุ้ยอุ้ยไม่ฟาวเหรอโอเคฟาวครับ โอ้โห ติดนิดนึงว่ะเฮ้ยลูกสูตรลูกสูตร ลูกสูตร ลูกสูตรจ่ายเมสซี่โอ้เมสซี่โอ้โหทำไมไม่จ่ายไม่ตกวะ ไอ้เหี้ย เมสซี่มาแล้ว เมสซี่มาแล้วเฮ้ยโอ้มันไม่บังวะมันรู้วะมันรู้ว่าผมจะเอาเข้าซ้าย ปาดหน้าเค้กไปดิปาดหน้าเค้กไปดิ ปาดหน้าเค้กไปดิ คิสมัน ปาดหน้าเค้ก ปั่น เอโต้โอ้ยฟาวโอ้โหจุดโทษไปดิ เฮ้ย easy ว่ะ <laughs> เฮ้ยปั่นหน้าเค้กรัวๆเฮ้ยเอโต้ต้องซัดแล้ว เอโต้ต้องซัดแล้วลูกสูตรเลย ผมบอกเลย ยิงให้เด็กน้อยมันดู โอ้โหมันลูกทันไอ้โกมันปฏิกิริยาเร็วเกินเฮ้ยปกติยิงแบบนี้ถ้ามันผิดพลาดทางไปแล้วมันไม่ได้แล้วนะ ท่านผู้ชม เฮ้ยโกมันเร็วจะจัดท่านผู้ชม ปกติถ้ามันพุ่งไปแล้วอ่ะมันกลับมาไม่ทันนะเว้ย โอ้โหไอ้เหี้ยโดนตีเสมอโคตรเร็ว โอ้เวสมอร์แกน มันเป็นนะเนี่ยตัวเนี้ยมันเปิดมุมแบบนี้ได้เนี่ยมันไม่ธรรมดานะ เอาไปตะปื้ด สับหลอก <laughs> เพื่อ อีเนต้าเล่นดีป่ะ เรียบร้อยปาดหน้าเค้กอย่างเดียวจังหวะนี้ เอาไอ้เชฟเมสซี่เป็นไรวะ3 ลูกแล้วนะ ที่แบบมันไม่เอาบอลเนี่ย มาละ2-1สับ ปาดหน้าเค้กโอ้โห ปาดไม่แรงเข้าไปตะปืดทำดีทุกอย่าง ดึงหนีสวย หลอกล่อสวยปาดหน้าเค้ก ลองเล่บวก9ไปดิโอ้โห เอาเรียกเกิน เฮ้ยเมื่อกี้เล่นแผน manager โอ้โหโคตรสุดนะฮะอันซูฟาติแล้วกันนะครับหัวตกไม่เป็นไรนะอินเนสต้าโอ้โหหัวตกนี่จบแล้วเมื่อกี้นี่ตัวแบกเลยอะ เลี้ยวโก เลี้ยวเข้าโกไม่เหรอ ได้เลย
จังหวะดีแล้วครับมีโอกาสเปิดแล้ว
ได้ดิ โอ้โห นิดเดียวโอ้ไม่ฟาวด้วย โอ้เลี้ยวโกเหรอได้น้องพี่ทำให้ เลี้ยวโก เลี้ยวโก
โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับ
จะยากว่ะเลี้ยวโกมันทำได้ด้วยวะ มุกเดิมๆ ไปเลย ปาร์ตี้ มาดิ แหวกกลางไปดิปาดหน้าเค้กยิงโอ้โห ไอ้เหี้ยโดนฟาติแหวกกลาง ปาดหน้าเค้ก เอายิงดิโอ้โหเอาบ้า โอ้ไม่ยิงช้า ยิสมัน ได้อยู่
ลูกนี้ ติดบอลไปโดนผู้เล่นกองหลังออกนะครับได้เป็นลูกเตะมุมนะครับ
โอ้ล็อกไม่ผ่านอีก จุดรถ เรียบร้อย เฮ้ยอีกสักทีไหม ไอ้ยัง อีกทีดิ จังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อย
ยอดของยอดนายทวารจริงๆครับ
เฮ้ย เอาเหรอเอาเหรอเล่นลิ้นเหรอ เล่นลิ้นเหรอ เล่นลิ้นเหรอ เล่นจะแหวกได้อยู่ ไปดิ ปาดหน้าเค้ก โดนไปเด จ่ายดิ จ่ายดิจ่ายดิเอาเฮียปีเก้อะไรมึงเนี่ย เบียด เฮียปีเก้ โอ้โหเสียบเลยว่ะเฮียจะไปเสียบหลุดแล้ว สวยปาติ ปาติลองยิงเฮ้ยปาติแกลูกยิงแล้ว ใส่ไอ้นี่ด้วยอ่ะ ใส่ skill ยิงไกลระยะกลางเพิ่มโอ้ ตอนมาใหม่ๆนี่ยิงอย่างกากเลยปาติ อันนี้มันเพราะว่ามันปรับแก้ปาติหรือว่าเพราะว่า skill ที่ใส่เพิ่มมาวะเนี่ย โอ้โหตัดนิดเดียว อุ้ยเอาเรื่องว่ะ skill งูเลิฟอยู่ที่เอว ไปละไปละโอ้โหไม่มีใครวิ่งทันไม่มีใครวิ่งทันอุ้ยเร็วเกินไอ้เหี้ย โคตรเร็ว ปาด เฮ้ยเร็วสัสๆอ่ะ จะเรียกบ้าแบบเร็วสัสๆอ่ะ เดี๋ยวไป ผ่านมาแล้ว ปาดหน้าเค้ก โอ้ช่วงนี้ปาดหน้าเค้กอย่างเดียว